ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ 5 เดือนมิถุนายน พระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ในอพยพบทที่ 20 ข้อที่ 3 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า อย่ามีพระอื่นนอกเหนือจากเรา และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในสดุดีบทที่ 37 ข้อที่ 4 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า จงปิติยินดีในพระเจ้าและพระองค์จะประทานตามใจปรารถนาของท่าน อาเมน ถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า จงจำไว้เสมอว่าเจ้ากำลังใช้ชีวิตอยู่ในโลกที่ล้มลง โลกใบนี้เป็นโลกที่ผิดปกติและเปื้อนบาป หลายครั้งเจ้าหงุดหงิดและรู้สึกล้มเหลว เพราะเจ้าแสวงหาความสมบูรณ์แบบจากชีวิตในโลกนี้ แต่ไม่มีสิ่งใดเลยที่สมบูรณ์แบบในโลกนี้ยกเว้นเรา นี่คือเหตุผลที่เจ้ารู้สึกพอใจและได้รับการเติมเต็มอย่างลึกซึ้ง เมื่อเจ้าเข้ามาหาเราและมีชีวิตที่ติดสนิทกับเรา เราได้สร้างให้มนุษย์มีใจโหยหาและปรารถนาความสมบูรณ์แบบ นี่เป็นความปรารถนาที่ดีซึ่งมีเพียงเราเท่านั้นที่สามารถเติมเต็มได้ แต่ถึงกระนั้น คนส่วนใหญ่กลับเลือกที่จะแสวงหาการเติมเต็มนี้จากมนุษย์ผู้อื่น และจากความสำเร็จหรือความพึงพอใจอื่นๆ ที่โลกหยิบยื่นให้ ทำให้พวกเขาได้สร้างรูปเคารพขึ้นมาในจิตใจ และกราบไหว้บูชาสิ่งนั้น แต่เราจะไม่ยอมให้มีพระเจ้าอื่นใดนอกเหนือจากเรา ลูกเอ๋ย จงให้เราเป็นที่สุดแห่งความปรารถนาของจิตใจเจ้า และให้เราเป็นผู้เติมเต็มทุกๆความปรารถนาของเจ้าเถิด อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพร สวัสดีครับ
จะได้ พบ ความสงบกลางภัยร้าย มีความหวัง ถึงแม้คุณกำลังท้อใจ มีรักจริงที่พักพิงได้แม้ชีวิตจวนสูญสลาย คุณจะได้พบ ความสงบกลางภัยร้าย